สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประสบการณ์ขนหัวลุกที่เกิดขึ้นในบ้านสนุกธีม Edgar Allan Poe ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องจากรีสอร์ทริมทะเลแห่งหนึ่งใช่ไหมครับ ที่มีคนเคยไปทำงานพิเศษช่วงปิดเทอม
ใช่ค่ะ คนเล่าชื่อ George D เขาโพสต์ไว้ในเว็บ yourghoststories.com ตั้งแต่ปี 2007 นู่นนะคะ
อ๋อ ครับ เว็บไซต์รวมเรื่องผีแบบนั้น เรื่องนี้น่าสนใจตรงที่มันไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกธรรมดา แต่เหมือนจะมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ เหมือนมีความพยายามจะสื่อสาร หรือแทรกแซงอะไรบางอย่างด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ เริ่มจากตัวคุณจอร์จดีเองเลยที่ไปทำงานแล้วเจอเรื่องแปลก
ค่ะ เขาเล่าว่าได้ยินเสียงฝีเท้าในทางเดินยาวๆ ทั้งที่แบบว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
ๆแล้วไม่ใช่แค่เขาคนเดียวด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ เพื่อนร่วมงานคนอื่นก็เจอเหมือนกัน มีทั้งแสงไฟแปลกๆ เสียงกุญแจดังเอง หรือเสียงฝีเท้าที่ จู่ๆก็เงียบหายไป
แล้วเขาบอกว่ามันเกิดบ่อยๆ ในโซนหลักๆสองโซนของบ้านสนุกนั้น
ใช่ค่ะ จนพนักงานที่นั่นเขาตั้งชื่อให้สิ่งที่เจอเลยนะคะ
อ้าวแล้วครับ ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าเอ็ดการ์กับอัลเลนค่ะ เหมือนมีสองตัวตน
โอ้โห มีชื่อด้วย เอ็ดการ์กับอเลนตามตีนโพเลยนะเนี่ย แล้วมันต่างกันยังไงครับสองชื่อนี้
เขาว่าเอ็ดการ์เนี่ยจะชอบเดินวนไปวนมาตามทางเดิมซ้ำๆค่ะ ส่วนอัลเลนจะขี้เล่นกว่าแบบชอบส่องไฟฉายใส่หน้าคนแล้วก็หายแวบไปอะไรอย่างนี้
ฮ่าฮ่าขี้เล่นจริง ๆ ด้วย การตั้งชื่อนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันเหมือนเป็นวิธีรับมือกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเปล่า หรือธีมของบ้านมันพาไป
ก็น่าคิดนะคะแล้วเรื่องมันก็เข้มข้นขึ้นในปีที่2ที่เขาทำงาน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหนีออกจากบ้านมาทำงานที่นี่
อ๋อครับ เด็กสาวหนีออกจากบ้าน
ใช่ค่ะ แล้วเธอก็กลายเป็นเหมือนเป้าหมายให้เอ็ดการ์กับอัลเลนแกล้งแบบไม่รุนแรงนะคะช่วงแรก
แกล้งยังไงครับ พอจะมีตัวอย่างไหมครับ
มีค่ะ มีครั้งหนึ่ง ผ้าพันคอของเธอที่ผูกปมสองชั้น ไว้กับห่วงเข็มขัดกางเกงอะค่ะ
ครับ
มันดันไปโผล่อยู่ในฉากที่เป็นสุสานจำลอง
ฮะ ไปอยู่ได้ไง
นั่นสิคะ ที่แปลกคือปมมันยังผูกอยู่เหมือนเดิมเป๊ะ แล้วห่วงเข็มขัดก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลย คือมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้
โห อันนี้น่าขนลุก แบบว่าเหมือนมีคนย้ายไปวางให้ แต่การแกล้งมันไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันมีเหตุการณ์ที่รุนแรงขึ้น แล้วก็น่ากลัวมากๆ
เหตุการณ์อะไรครับ
คือวันหนึ่งเด็กสาวคนนี้นั่งอยู่กับแฟนหนุ่มของเธอ แล้วไม้ 2x4 ที่ปกติเขาใช้ค้ำประตูไว้ตอนกลางคืนนะคะ
ครับ ไม้ท่อนยาว
จู่ๆมันก็พลิกคว่ำลงมาฟาดที่หัวเธอพอดีเลย จนสลบไปเลยค่ะ
ๆ โห รุนแรงมาก แล้วมันล้มมาเองได้เหรอครับ
คนเล่าเรื่องหรือจอร์จดีแมนเนี่ยเขาบอกว่ามุมที่ไม้มันวางอยู่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะพลิกคว่ำลงมาแบบนั้น อย่างมากก็น่าจะแค่ไถลลงมาตรง
แสดงว่าเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ
ๆ ใช่ค่ะ เขามองว่านี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เอ็ดการ์กับอแลนแสดงความรุนแรงออกมาแบบจริง ๆ จัง
แล้วเด็กคนนั้นเป็นอะไรมากไหมครับ
ๆ ก็บาดเจ็บค่ะ น่าจะสมองกระทบกระเทือนเล็กน้อย แต่ที่น่าสนใจคือหลังจากนั้นตัวจอชดีเองก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรแปลกๆ มากขึ้น
ครับ เช่นอะไรครับ
เขาบอกว่ารู้สึกถึงบรรยากาศที่มันผิดปกติมากๆ แล้วก็เห็นเหมือนมีมือคนมาดึงผ้าม่านในฉากหนึ่ง ทั้งๆที่ตรงนั้นมันไม่มีทางที่ใครจะไปอยู่หลังม่านได้เลย
แล้วมันก็มีเรื่องนิมิตเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เขาลองนั่งสมาธิแล้วก็เห็นภาพนิมิตขึ้นมาชัดๆสองภาพ
ครับ ภาพอะไรบ้างครับ
ภาพแรกคือเห็นเด็กสาวคนนั้นกำลังกัดมือผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ส่วนภาพที่สองคือเห็นเธอกำลังโบกรถอยู่ข้างถนนในช่วงเดือนกันยา
โห เห็นเป็นภาพเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีมากๆ เลยไปเตือนเด็กสาวคนนั้นว่า เฮ้ย เดือนกันยาเนี่ยห้ามไปโบกรถเด็ดขาดเลยนะ
แล้วคำเตือนนั้นมัน
มันกลายเป็นจริงค่ะ เรื่องร้ายมันเกิดขึ้นจริง ๆ แค่2 คืนหลังจากเขาเห็นนิมิต
เกิดอะไรขึ้นครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องๆกับบ้านสนุกแต่ไม่ใช่พนักงานนะคะ
อือหือ
ชวนเด็กสาวคนนี้ไปปาร์ตี้
ครับ
แต่พอไปถึงที่นั่น เธอกลับถูกกลุ่มผู้ชายเอาปืนมาข่มขู่ แล้วก็ข่มขืนเธอค่ะ
โห เรื่องมันร้ายแรงขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วเธอก็เล่าให้ฟังทีหลังว่า ตอนที่เกิดเรื่องเธอได้กัดมือคนร้ายคนหนึ่งจริง ๆ เหมือนในนิมิตเป๊ะเลย
เพื่อช่วย
แล้วนั่นทำให้พวกมันโมโห เอาปืนจ่อหัวเธอเลย คิดว่าเธอเป็นเด็กหนีออกจากบ้านคงไม่กล้าแจ้งความ
น่ากลัวมากค่ะ
แล้วมันก็ยังไม่จบแค่นั้น เรื่องนิมิตที่สองก็เป็นจริงอีก
เรื่องโบกรถเดือนกันยาเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ซึ่งก็คือเดือนกันยาจริงๆ เธอไปดูคอนเสิร์ต Grateful Dead แล้วตอนขากลับเธอก็โบกรถ
อ้าว โบกรถจริง ๆ ด้วย ทั้งที่เขาเตือนแล้ว
ค่ะ แล้วก็ถูกตำรวจจับพอดีเลยเพราะสถานะเป็นเด็กหนีออกจากบ้าน
โห ตรงกับนิมิตเป๊ะๆเลย ทั้งเรื่องกัดมือ ทั้งเรื่องโบกรถเดือนกันยา
ใช่ค่ะ ทำให้จอชดีเขาเชื่อมากๆเลยว่าเหตุการณ์ที่ไม้2คูณ4หล่นใส่หัวเด็กคนนั้นน่ะ
ครับ
ถึงมันจะดูรุนแรง แต่มันอาจจะเป็นความพยายามของเอ็ดการ์กับอัลเลนที่จะเตือนหรือปกป้องเธอจากเรื่องร้ายๆ ที่กำลังจะตามมาก็ได้
เป็นการปกป้องที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลด้วย เพราะสุดท้ายเธอก็ยังเจอเรื่องร้ายอยู่ดี
นั่นสิคะ มันก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้ จอชเดียวบอกว่ามีแค่เพื่อนสนิทอีกคนชื่อดอตตี้เท่านั้นที่รู้เรื่องนิมิตนี้
ครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลเสริมอีกนี่ครับ ที่ว่าเคยมีคนงานเสียชีวิตที่นั่น
อ๋อ ใช่ค่ะ มีคนบอกว่าเคยไปค้นเจอข้อมูลว่า มีคนงานสองคนเสียชีวิตตอนก่อสร้างอาคารเดิมเมื่อนานมาแล้ว ประมาณ 25 ปีก่อนเรื่องนี้จะเกิด
ซึ่งอาจจะเป็นที่มาของสิ่งที่เรียกว่าเอ็ดการ์กับอัลเลนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ในเว็บที่เขาโพสต์เรื่องนี้ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ตั้งคำถามเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ คงจะสงสัยเรื่องการปกป้องนี่แหละใช่ไหมครับ ว่ามันปกป้องยังไง ในเมื่อเธอก็ยังโดนทำร้ายอยู่ดี แล้วการทำร้ายเธอด้วยไม้เนี่ย มันเรียกว่าปกป้องได้จริงเหรอ เกิดขึ้นจริง ๆ กับเด็กสาวคนนั้น
ใช่ค่ะ มันมีความคลุมเครืออยู่สูงมากว่า ตกลงมันเป็นการแทรกแซงจากวิญญาณเพื่อปกป้องจริง
หรือเป็นแค่ชุดของเหตุการณ์บังเอิญที่ถูกเอามาตีความผ่านความเชื่อส่วนตัว และประสบการณ์ที่มันสะเทือนใจมาก
ๆ แล้วคำว่าปกป้องในบริบทนี้มันหมายถึงอะไรกันแน่ การตีความเจตนาของสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย มันน่าเชื่อถือได้แค่ไหน โดยเฉพาะเมื่อมันไปผูกกับเรื่องสะเทือนขวัญขนาดนี้
ครับ นี่ก็เป็นคำถามสำคัญที่เราอยากทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับ หรือว่าจริง ๆ แล้ว ความสามารถในการรับรู้พิเศษบางอย่างของตัวจอร์จดีเอง อาจจะมีบทบาทในเรื่องนี้ โดยที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นเอ็ดการ์กับแอลเลนเลยก็ได้
นั่นสิคะ อาจจะเป็นความสามารถของเขาเองก็ได้ ใครจะรู้เนอะ
ครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและน่าคิดตามจริง ๆ ครับ